สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีเปรมไปไหนนะคะ วันนี้นะคะเปรมก็จะอ่าไปเที่ยวน้ำตกกับน้องๆนะคะ ซึ่งอ่าวันนี้นะคะเป็นวันว่างของเปรมเนาะซึ่งร้านปิด เพราะว่าบ้านอีกหลังนึงเขาทำบุญกันนะคะ หลังจากทำบุญเสร็จแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายก็ว่าจะออกไปเที่ยวสักแป๊บนึงนะคะว่าจะไปเที่ยวน้ำตกกันนะคะเดี๋ยวเราไปรับน้องๆกันก่อน แต่น้ำตกไหนเดี๋ยวไปดูกันรับรองเซอร์ไพรส์แน่นอนพอน้ำตกเนี่ยสวยติดอันดับของจังหวัดกำแพงเพชรเลยอันดับต้นๆเลยแล้วกันโอเคค่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะไป แล้วตอนนี้นะคะก็อยู่บนรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็นี่เลยค่ะกูอยู่กับผู้ชายทั้งหมดหกคนห้าคนหรือหกคนนะห้าคนนะคะอีดอก น้องบอลหนึ่งเออนี่ค่ะน้องเอฟ น้องสุพรรณ น้องแม็กนะคะน้องแม็กน้องแม็กเขากำลังเครียดนะคะเพราะเมียเขามีผัวใหม่ แล้วก็นี่ค่ะน้องตุ่นคอแดงอีดอก
ครับผม
เออกูจะเล่าอะไรให้ฟังวันนี้ก็คือไปส่งอิงฟ้าสมัครเข้าโรงเรียนกูก็แต่งตัวแมนไปเนาะเออแล้วอีดอกใส่รองเท้าผ้าบงผ้าใบไปมีหนวดมีเขาปล่อยไปเต็มที่กูก็สวัสดีครับอ่ามาสมัครเรียนครับโน่นนี่นั่นเขาก็คุยดีนะครูคุยดีมากแนะนำทุกอย่างดีมากแต่ไม่ดีข้อเดียว คุณพ่อพาน้องไปทางนู้นเลยค่ะ ตอนแรกกูก็ยังธรรมดาอยู่หรือว่าจริตกูยังไม่พอวะกูก็เริ่มเดินบิดแล้วค่ะเนี้ยกูเริ่มเดินบิดแล้วแล้วตอนแล้วตอนเซ็นชื่อตอนที่จ่ายค่าจ่ายค่าสมัครเนาะอ่ารบกวนคุณพ่อเซ็นชื่อตรงนี้ด้วยนะคะกูได้แบบว่าโอ๊ยตายส่งกูคุณพ่อขนาดนั้นเลยเหรอกู daddy ขนาดนั้นเลยเหรอมึงกูเป็นผู้หญิงคนนึงอ่ะเข้าใจ feel ไหมแล้วเดินบิดไปเบอร์นั้นอ่ะแต่เรียกกูคุณพ่อเออโอเคถ้าพาลูกไปสมัครเรียนมึงก็เป็นพ่อเท่านั้นใช่ไหมเป็นน้าเป็นอาเป็นที่อะไรไม่ได้เลยใช่ไหมกูอยากรู้ อีดอก
เรียบร้อยเลย
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวน้ำตกกันแต่น้ำตกอะไรเดี๋ยวไปดูกันข้างหน้าแล้วกันเนาะอ่ะอุ๊ยหลุมเยอะขับรถก่อนไป
จบเลย
แล้วนะคะตอนนี้เราก็จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสถานที่เรามาก็คืออ่าอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานอ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวเตรียมของขนของลงกันก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำเออจะไปหาเออจะไปกินอะไรกันด้วยไปนั่งกินอะไรกันชิวๆนะคะกับน้องๆแล้วเขาบอกเลยนะคะว่าอุทยานแห่งนี้ห้ามเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าเด็ดขาดถ้าโดนจับได้ก็คือโดนปรับทันทีเลยเดี๋ยวเราไปกันเลยไป อารมณ์เหมือนพ่อพาลูกมาเที่ยวไงไม่รู้ว่ากูอะตอนเนี้ย อ่ะกูอยู่กับเอฟนี่แหละดีละ
ครับผม
เอฟมึง เหมือนพ่อกับลูกมากกว่าแฟนนะเอฟ feel แฟนไม่ได้อ่ะ
ต้องพ่อพันธุ์แล้วพี่
เออโอ้ <laughs> กูคือไทยบามันเหรอ <laughs> ตรงนี้ศาลนะคะตามธรรมเนียมนะคะเจอที่ไหนที่เป็นศาลเราต้อง ไหว้สาธุขอให้หนูปกปักรักษาขอให้หนูเจอสิ่งดีๆนะคะสาธุ ถึงน้ำตกแล้ว ก็คือเดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งกันนะคะเพราะว่าที่โทคนเยอะอ่ะ แล้วฉันเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่แบบว่าคนเยอะมากๆแบบเนี้ย คางเองอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหมูน้องกูก็บ่บอกจักคนได้ชิบหาย
เดี๋ยวผมดูหน้าตามก่อน
กูกดถ่ายแล้วด้วยนะ
ใช่เลยสวัสดีครับ นี่มาเที่ยวอุทยานคลองคลองลานครับ คลองวัง เออ คลองวัง <laughs> พี่เปรมครับ
ฮะ
มายังครับ
กินน้ำส้ม
<laughs>
กินน้ำส้มสำหรับตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะคะอ้าวไอ้ตุ่นอยู่บนรถแล้วว่ะ อ่ะยังไม่ปิดคลิปตอนนี้แล้วกันตอนนี้เก็บของก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปปิดคลิปบนรถแล้วกันไป
เอ่อตอนนี้บรรเลงนะครับ พี่เปรม ตำส้มตำครับ ไปดูกันครับ
แก่ไม่แก่ไม่สนขอให้ได้ครับผัวหนูอะ
พี่เปรมครับ
ดูแม่เนี่ยดูแม่เนี่ยร้องเพลงในครัวเห็นไหมผัวแก่
เหรอ เอาเหรอถ้างั้นหนูร้องเลยได้ไหมอะแม่ร้องแล้วแม่ได้ใช่ไหมผัว
ได้ได้
โอเค งั้นหนูควรร้อง
หนูควรร้องใช่ไหม
หนูควรร้องถ้างั้นอะ ได้แล้วนี่เลย โอ้ยขอให้มีผัวเหอะหนูอะ ตังไม่แคร์หนูอะเฉยๆขอให้ได้ผัวตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหมเออ
ใช่พี่
มาแม่บ้างเดี๋ยวจะเอาไปอวดลูกชาย
อืม
บอกมีคนมาช่วยละมี
ได้ค่ะ อ่าหนูหนูเป็นลูกเขยเลยนะเฮ้ยหนูเป็นลูกสะใภ้เลยนะ
จ้า จ้าได้เลย
อ่า ภาพตำหนูได้นะ
เออบอกไม่ง้อเรามาเลย
นี่มาดูในโคกด้วยแม่นี่
ได้ลูกสาวแล้วเห็นไหมลูกนี่
นี่มาดูในโคกด้วยนี่
นี
เอ่อนี่เออนี่เออสีสันได้แต่รสชาติยังไงอีกเรื่อง
เอ๊
โอ้
ได้ได้ลูกสาวมาช่วยจำช่องแล้ว
อ่า ไม่ได้นะหนูตัวแม่เรื่องส้มตำเหมือนกันนะตอนนี้กูดิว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 ลูกชายเขาอยู่เขาจะดิวลูกชายให้เรื่องน้ำเขียวเปลี่ยวใจ
โอเค ขอบคุณครับ
โอเคค่ะรู้เรื่องค่ะแม่ค่ะ
ค่ะ
ปิดทำไม
ก็คือสำหรับคลิปนี้นะคะคลิปน้ำตกคลองลานเนาะก็บรรยากาศดีนะคะธรรมชาติโอเคเลยทุกอย่างก็คือดีน้ำตกก็ยังสวยอยู่แต่ช่วงที่เปมมาก็คือมันช่วงนี้เดือนอะไรนะ กุมภา
มีนา
กุมภาหรือมีนากุมภาอ่ากุมภาน้ำก็น้อยน้ำก็น้อยหน่อยนะคะถามว่าได้เล่นน้ำกันไหมก็ก็ไม่ได้เล่นเพราะว่ามีน้องคนนึงไม่ได้ใส่กางเกงในมานะคะก็เลยไม่ได้เล่นน้ำกันเลยเนาะใครใครไม่ได้ใส่มาไว้บอลเหรอ
น้องบอลครับ
อ่าน้องบอลไม่ได้ใส่กางเกงในมานะคะนะคะเออลืมบอกไปว่า คนที่ไม่ชอบกฎฉันว่าที่นี่ไม่ตอบโจทย์ซึ่งกฎเขาค่อนจะค่อนข้างจะแน่นหนาหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าใครที่คิดจะเอาเหล้าเข้ามาแอบแอบเข้ามากินหรือว่าอะไรยังไงอ่ะคือไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าเขาตรวจเจอก็คือโดนปรับใช่ไหมอืมวันนี้ก็คือไม่เมาเลยเพราะไม่ได้กินเลยนะคะ <laughs> รู้เรื่องไปแล้วโอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะอย่างที่บอกฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ อ่าเด็กๆหมดเลย energy ไม่ได้กินเหล้ากันนะชิบหายเออไป
มุมมวนเลยมุมมวน
นี่มามวนเลยมามวน
บ่มวนเลยบ่เมาอ่ะอุ้ยแรง